สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมเดือนมกราคม 2568 สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษเกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม หรือเกิดในลัคนาราศีเมษก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับชาวเมษในเดือนมกราคมเดือนแรกของปี 2568 หลายๆเรื่องค่อนข้างดีภาพรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ เจ้าชะตาเองเนี่ยชาวเมษเองค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจนะคะ เพราะว่าในเรือนภพตนุนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของ ตัวตนของชาวเมษเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ซีเรียสเหมือนคุณซีเรียสกับทุกๆอย่างรอบกายอยากจะทำให้มันดีนะคะเพราะว่า Nine of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงความแบบ คิดมากคิดกังวลนะคะบางทีแล้วความกังวลก็คือชาวเมษกังวลจนเกินเหตุเช่นอาจจะมีความกังวลว่าปีนี้จะเป็นไปในทิศทางใดเป็นอย่างไรคิดละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นใช้สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตมากขึ้นแต่ทีนี้ในบางสถานการณ์โดยเฉพาะในเดือนมกราเนี่ยก็อาจจะมีความแบบ เรียกว่าคิดกังวลจนเกินเหตุนะคะไพ่เก้าดาบมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังค่ะเรื่องที่ดีก็คือ ดาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ธาตุลมซึ่งแสดงถึงสติปัญญานะคะแสดงถึงไหวพริบปฏิภาณนะคะแล้วก็เรื่องของความละเอียดรอบคอบการตัดสินใจวิจารณญาณต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่า ในอีกแง่มุมนึงเนี่ยนะคะก็จะแสดงถึง ความคิดมากคือละเอียดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจุกจิกกับทุกเรื่องหรือว่ากังวลวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุนะคะแบบว่ากังวลกับอดีตที่ยังไม่ถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ชาวเมษแบบอยู่กับปัจจุบันนะคะเพราะว่าชาวเมษกำลังอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตในหลายๆด้านนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะส่วนเรื่องของการงานก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวเมษแบบ ปล่อยวางความคาดหวังในตัวเองให้มากๆคือบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ชาวเมษคุณเป็นราศีแม่ธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความร้อนแรงนะคะอารมณ์ร้อนในบางเวลาไม่ทันใจอะไรอย่างเงี้ยหรือมีความกังวลว่าเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยทำไปแล้วจะเป็นอย่างไรหรือถ้าตัดสินใจในเรื่องไหนจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างบลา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 เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเป็นเรื่องของความกังวลเมษก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เกิดในราศีเมษเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกชาวเมษทุกท่านว่า ความละเอียดรอบคอบเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเรามีมากจนเกินไปมันจะบั่นทอนความตั้งใจของเรามันจะทำให้เราผูกติดอยู่กับความกังวลนั้นจนเกินเหตุมากเกินไปทั้งๆที่จริงแล้วอะสถานการณ์รอบข้างของชาวเมษคือดีดีแทบจะทุกเรื่องด้วยซ้ำในเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายเยอะๆหรือถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือแบบชาวเมษแบบโอ๊ยไม่อยากกลับมาทำงาน <laughs> อยากจะปิดปีใหม่ยาวๆแบบบางท่านนะคะบางท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีภาวะนี้เกิดขึ้นได้นะคะปล่อยวางค่ะปล่อยวางแล้วก็ทำปัจจุบันนะคะในทุกๆวันของเดือนมกราคมให้ดีที่สุดนะคะทุกอย่างลงตัวค่อนข้างมากเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องนะคะในเรื่องแรกค่ะในเรือนภพกรรมะเรือนการงานเนี่ย ไพ่ขึ้นมาดีมากไพ่ขึ้น Happy Squirrel นะคะซึ่งแสดงถึงการมีความสุขในการทำงานนะคะอีกทั้งคือ happy บอกไพ่ก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะคะมีความสุขในการทำงานนะคะแล้วก็เห็นสัญญาณบางอย่างในเรื่องของการงานที่กำลังจะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในเดือนมกราคมจะมีข่าวดีหลายๆอย่างนะคะเกิดขึ้นกับชาวเมษเพียงแต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการขยับขยายสักเท่าไหร่นะแยกเรื่องกันก่อนนะคะก็คือเรื่องของตำแหน่งแห่งที่เนี่ยชาวเมษเนี่ยเมย์จำได้ว่าปีที่แล้วเป็นขาขึ้นของชาวเมษนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเจริญเติบโต career path อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการขยับขยายกิจการนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะในเดือนมกราคมเนี่ยคุณได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วปีนี้จะเป็นปีที่อาจ จะต้องมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นทำในตำแหน่งแห่งที่ของตนให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ในเดือนมกราคมเรื่องของงานค่อนข้างดีค่ะมีความสุขมากๆนะคะเห็นสัญญาณที่ดีใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายก็แบบค้าขายดีนะคะมีลูกค้าเข้าตลอด happy ค่ะ happy มากๆเลยทีเดียวนะคะส่วนใครที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆได้ดีนะคะคือมันอาจจะมี ใครที่ทำงานโปรเจกต์หรือทำงานประจำเนี่ยมันจะมีปัญหาที่คุณเจอเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเป็นสิ่งที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เรื่องเดิมๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคือเรื่องของการงานเนี่ยชาวเมษนี่แก้ปัญหาอุปสรรคตรงนั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งสามารถที่จะผ่านไปได้โดยที่ไม่กระทบกระเทือนอะไรกับชาวเมษมากมายนักนะคะมันเหมือนฟ้าหลังฝนน่ะเหมือนชาวเมษผ่านอะไรยากลำบากยากเย็นแสนเข็ญมาแล้วตลอดปี 2567 เพราะฉะนั้นปีเริ่มต้นเดือนเริ่มต้น 2568 การงานจะแบบเห็นสัญญาณที่สดใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อะไรอะไรก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ อะไรอะไรอะไรก็เป็นใจให้กับชาวเมษทั้งหมดเลย ไม่ว่า เรื่องของอุปสรรคจะเข้ามาเล็กๆน้อยๆชาวเมษก็แก้ได้ ความวิตกกังวลทั้งหลายชาวเมษก็จะหายไป นะคะ จะหายไปจะลดน้อยถอยลงไปนะคะ ด้วยการลงมือทำแล้วก็ด้วยการเห็นสัญญาณดีๆหลายๆอย่างในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ย ชาวเมษผ่านได้ฉลุยเลยนะคะ ผ่านได้ฉลุยเลย happy มากๆ มีความสุขมากๆนะคะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะคะ อุปสรรคในเรื่องของการงานก็คือแบบมันเป็นปัญหาเดิมๆที่เราเจออยู่แล้วนะคะ บางอย่างแล้วมันก็เป็นปัจจัยภายนอกกับคุณนึกออกไหมมันเป็น factor มันเป็นเงื่อนไข มันเป็นปัจจัยที่แบบ เราไม่สามารถที่จะ control ได้ควบคุมไม่ได้ เพราะนั้นคือบางอย่างเราก็อย่าไปวิตกกังวลจนเกินเหตุนะคะ เราพยายามทำในสิ่งที่ เราต้องรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุด แล้วทุกอย่างจะไปได้สวยงามสำหรับชาวเมษมากๆเลย 100% อันนี้ confirm นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนี่ดีมากแบบกอไก่ล้านตัวไพ่ขึ้น Nine of Pentacles ชาวเมษหลายๆท่าน ที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัว ชาวเมษหลายๆท่าน ทำอยู่ในระบบขององค์กรเป็นพนักงานเงินเดือนอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านไม่ได้ตำแหน่งแห่งที่จากปีที่แล้วแต่ขอโทษเถอะนะ ตั้งแต่ต้นปีนี้คือรวยนะคะรวยมากๆนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีแบบตำแหน่งที่ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่าเรื่องเงินทองนี่คือแบบประสบความสำเร็จมากในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ รายจ่ายจะมีค่อนข้างน้อย รายจ่ายเป็นรายจ่ายเดิมๆ แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ชาวเมษไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนฝูงสังคมเดินทางไกลๆน่าจะโหมกระหน่ำมาเยอะแล้วในช่วงเดือนธันวาคม <laughs> ทุกราศีน่าจะเป็นอย่างนี้มะ แต่ว่าบางราศีไม่เป็นนะคะ บางราศีนี่มีเกณฑ์การเดินทางตั้งแต่ต้นปีอย่างเงี้ยก็เยอะนะคะ แต่ว่าชาวเมษเนี่ยเดือนมกราจะเป็นเดือนที่ ไม่ค่อยได้สังสรรค์พบปะผู้คนเพื่อนฝูงอะไรสักเท่าไหร่ เหมือนเป็นการแบบ คิดวิเคราะห์แยกแยะในแต่ละเรื่องให้แบบว่าให้มันลงตัวมากที่สุดสำหรับปี 2568 เป็นการวางแผนการเริ่มต้น 1 2 3 4 ที่จากคนที่ใจร้อนเหมือนเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้น มีความคิดความอ่านที่ละเอียดรอบคอบมากขึ้น อาจจะมีความกังวลบ้างว่าอนาคตจะอะไรยังไงจะวางแผนมันเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของ strategy กลยุทธ์ต่างๆที่จะทำไปนะคะ แต่บอกเลยว่าเรื่องเงินในเดือนมกราคมคือดีมากๆนะคะ นอกจากนี้แล้วพอไม่ได้มีสังคมเยอะ คือชาวเมษนอกจากจะเป็นคนใจใหญ่เนาะเป็นคนแบบนักเลงอะคุณนึกออกไหมนักเลงใจใหญ่ใจโตอะไรอย่างเงี้ยกล้าได้กล้าเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีเพื่อนฝูงมีบริวารลูกน้องก็จะเลี้ยงเต็มที่เลยนะคะเพราะนั้นอันเนี้ยพอแบบลดในเรื่องของภาระทางสังคมมันก็เลยเซฟเงินได้ค่อนข้างมากแล้วเพื่อนบางกลุ่มเนี่ยในเดือนมกราคมชาวเมษอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอเพื่อนฝูงไม่ได้หมายความว่าเลิกคบนะแต่รู้สึกว่าสังคมมันอาจจะ น้อยลงคือสังคมคนสนิทคนที่แบบดีกับเราจริงๆมันเริ่มน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยชาวเมษก็จะแบบว่าเหมือนคัดเพื่อนฝูงมากขึ้นคัดคนมากขึ้นเพราะฉะนั้นทำให้ค่าเขาเรียกค่าสังคมมันน้อยลงอะค่ะทำให้ชาวเมษในเดือนมกราคมเนี่ยเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้นนะคะผลประโยชน์รายได้ต่างๆนะคะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำหรือว่าจากอาชีพเสริมดีมากๆดีมากๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนไปต่อยอดได้นะคะไปปรึกษา ธนาคารนะคะหรือว่าไปคือเดือนนี้ถ้าเกิดว่าชาวเมษท่านใดนะ จะมี2แบบชาวเมษที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมากๆอย่างล้นหลามใคร มีแบบ หลักพันให้หลักหมื่นหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านเป็น10ล้านไปเลยนะคะกับอีกแบบหนึ่งก็คือชาวเมษที่ถ้าเดือนนี้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความกังวลทางด้านเรื่องการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวเมษนะคะสามารถที่จะเจรจาต่อรองไม่ใช่เจรจาต่อรองได้รับคำแนะนำที่ดีได้รับคำปรึกษาที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองกับสถาบันการเงินต่างๆนะคะได้รับความช่วยเหลือ จากสถาบันการเงินเจรจาอะไรกับสถาบันการเงินก็สำเร็จอันนี้แนะแนวทางไว้ให้ละกันนะคะแล้วแต่ท่านใดจะพิจารณาเนาะ ต่อมาค่ะอันนี้เรื่องงานเรื่องเงินจบแล้วคือดีอะนะคะดีแบบดีมาก 100% นะคะมีแบบคือดิฉันอยากให้คุณแบบประสบความสำเร็จตามที่ไพ่ขึ้นนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ติดขัดปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณออกสังคมน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเก็บเงินได้เยอะมากขึ้นคุณอาจจะ ไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรต่างๆได้เยอะมากขึ้นนะคะค่อยๆทยอยปลดไปนะคะส่วนท่านใดที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะมีพอกินพอใช้ก็จะร่ำรวยมากขึ้นไปอีกถ้าท่านไหนแบบว่า สัมมาชีพชอบมาโดยตลอดนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่แบบว่าโชคลาภก็มานะคะรายได้จากงานประจำงานเสริมก็มานะคะอันนี้อวยชัยให้โชคกับชาวเมษเลยเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของความรักความรักของชาวเมษสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่เดือนนี้ เป็นเดือนที่ชาวเมษที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่มันมีคำว่าแต่ <laughs> ชาวเมษมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะชาวเมษที่ยังโสดอยู่นะแต่ด้วยความที่เรียกว่า คือเจอคนถูกใจแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงแก่นนะคุณนึกออกไหมนะคะเพราะว่า ในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าถึงแม้ว่าชาวเมษจะมีคนที่ถูกอกถูกใจนะคะหรือแม้กระทั่งมีคนแนะนำให้รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวเมษก็ยังมีความรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้าไม่ถึงเขานะคะคือเข้าไม่ถึงคนคนนั้นที่คุณแบบ คุณอยากจะเปิดเผยอยากจะคบหาสมาคมหรือเป็นชาวเมษเองนั่นแหละที่คิดวิตกกังวลว่าความรักครั้งนี้พอเปิดเผยไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปได้ในระยะยาวไหมมันก็เลยเกิดอาการแบบ 50-50 ขึ้นมาแต่เปิดเผยแล้วนะคือเปิดเผยในแง่ที่หมายความว่าแบบโอเคแบบ เจอคนถูกใจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนก้ำกึ่งว่าทุกคนจะรู้เหมือนการประกาศแล้วว่าเจอคนถูกใจกิ๊กกักกันแต่อาจจะยังแบบไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันก็จะมีมันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างคุณทั้งคู่แต่ถามว่าความรักสดชื่นดีไหมคือการชอบพอคือการชอบพอความพึงพออกพอใจตรงนั้นเนี่ยมันมีมากมีสูงมากแล้วก็มันเดินไปในจุดที่แบบ ฉับพลันทันใดรวดเร็วทันใจนะคะในการที่จะแบบเปิดเผยต่อบุคคลอื่นว่าโอเคเรากำลังที่จะ ลองคบหากันนะอะไรประมาณนี้เหมือนเปิดตัวว่าแบบว่าหรือเป็นการแสดงออกว่าแบบว่า มีคนถูกอกถูกใจอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าจะเดินกันต่อไปได้หรือเปล่าเนี่ยกลายเป็นว่ามันมีแบบอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวเมษแบบต้องศึกษาเขาอีกนิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วในไพ่ที่ขึ้นมาก็ค่อนข้างโอเคนะคะเป็นความรักที่ไปต่อได้นะคะแล้วในตำแหน่งปัตตานีที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามเนี่ยขึ้นไพ่ Judgment ก็ค่อนข้างดีนะคะคือมันทำให้คุณเนี่ย มันทำให้ชาวเมษเนี่ยเจอบางท่านนะเจอความรักที่ดีเลยเจอความรักที่ทำให้ชาวเมษแบบหลุดออกมาจากความกังวลใจได้เห็นโลกใหม่ๆได้เห็นได้แบบได้มุมมองใหม่อะไรอย่างเงี้ยจากคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ ต่อมาสำหรับชาวเมษที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วอันนี้ก็ประคับประคองกันได้ดีค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ หรือใครที่อยู่ในช่วงกำลังคบหากันคือคบหากันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ เรียกว่ามีการประกาศข่าวดีนะคะเช่นอาจจะมีในเรื่องของ การมั่นหมายนะคะประกาศว่าจะมั่นหมายนะคะหรือมีในเรื่องของการแพลนซื้อบ้านขึ้นบ้านใหม่หรือมีในเรื่องของการแต่บ้านนี่ที่จะซื้อนี่ก็อาจจะห่างไกลนิดนึงนะคะก็อาจจะห่างไกลจากตัวเมืองอะไรอย่างเนี้ยหรือมีโครงการซื้อที่ด้วยกันนะคะคือมีอะไรที่ เป็นโซ่ทองคล้องใจมีอะไรที่เป็นสินทรัพย์ร่วมกันมากขึ้นนะคะบางท่านมีขึ้นบ้านใหม่นะคะบางท่านมี ออกรถใหม่ก็เป็นได้มี plan อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโครงการที่จะมีสินทรัพย์ร่วมกันมากขึ้นหรือมี plan ที่จะท่องเที่ยวด้วยการพาบุตรหลานไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่จะออกไปในแนวที่ บุตรหลานเนี่ยนะคะอาจ จะมีการย้ายโรงเรียนเตรียมย้ายโรงเรียนนะคะหรือว่า มีการโยกย้ายมีการย้ายสถานที่เตรียมแพลนที่จะแบบเรียนซัมเมอร์หรือพ่อแม่ชาวเมษบางท่านเนี่ยก็จะต้องย้ายตามบุตรหลานไปนะคะย้ายตามบุตรหลานไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างประเทศเป็นต้นอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ชาวเมษเนี่ยก็จะต้องเก็บหอมรอมริบพอสมควรนะคะอาจจะมีโครงการที่จะ ส่งลูกไปเรียนซัมเมอร์นะคะหรือแม้กระทั่งแบบส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ การ สามีภรรยาที่ช่วยกันคิดช่วยกันเก็บเงินทองช่วยกันวางแผนนะคะเกี่ยวกับปี 2568 ในเรื่องของเงินทองในเรื่องของบุตรหลานชีวิตของบุตรหลานเป็นการวางแผนชีวิตครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะเดือนนี้ก็จะมีข่าวน่ายินดีสำหรับชาวเมษที่ มีคู่ครองนะคะสามีภรรยาของชาวเมษบางท่านเนี่ยมีโชคลาภนำโชคลาภมาให้หรือได้งานใหม่ที่รายได้ดีกว่าเดิมแต่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางห่างไกลกันนิดนึงหรือมีเกณฑ์ที่แบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวของชาวเมษเองหรือตัวสามีภรรยาคือมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นไปได้ว่าอาจจะได้งานใหม่แล้วจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงสถานที่มีการโยกย้ายไปอยู่หน่วยนู้นหน่วยนี้ซึ่งมันอาจจะห่างไกลแต่ว่าการเงินมันดีขึ้นนะคะครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะคือมันเป็นการสร้างหลักปักฐานมันเป็นเดือนที่เริ่มสร้างหลักปักฐานในระยะยาวมากๆเลยสำหรับชาวเมษที่แต่งงานแล้วนะ ต่อมาค่ะในเรื่องของที่จะต้องเตือน ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการงานสำหรับชาวเมษท่านใดที่อยู่ในสายงานที่ทำงานองค์กรนะคะเป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเงี้ยนะคะเดือนนี้ก็จะ อาจจะประสบปัญหาเจ้านายพึ่งพาไม่ค่อยได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะคะแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะประสบภาวะที่เจ้านายอยากให้คุณแบบทำเองอะลงมือทำด้วยตัวเองนะคะหรือว่าค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองหรือเจ้านายอาจจะ มีโลกส่วนตัวมากขึ้นจากที่เคยเฮฮาปาจิงโกอาจจะกลายเป็นเจ้านายสายแบบสายเงียบสายแบบว่า หมีจำศีลอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนที่เงียบ ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้เดือนนี้นะคะในเดือนมกราคมเนี่ยถ้าชาวเมษท่านใดเป็นมนุษย์เงินเดือนอาจจะเจอสภาวะแบบนี้ที่เจ้านายมีความนิ่งมากขึ้นไม่ค่อยคุยกับเรามากขึ้นนะอย่าได้เป็นน้อยใจอย่าได้ไปคิดมากอย่าได้ไปกังวลนะคะเขามีเรื่องที่จะต้องทำนะคะเขามีเรื่องที่จะต้องแบบคิดตัดสินใจหรือชาวเมษบางท่านอาจจะเจอเจ้านายเปลี่ยนคนนะคะเจ้านายเก่าลาออกไปอยู่แผนกใหม่ลาออกไปอยู่ที่ใหม่แล้วคุณก็ได้หัวหน้าใหม่มาซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลเล็กน้อยว่าจะเข้ากันได้ไหมอะไรไหมนะคะขอบอกเลยว่าเราก็ทำงานของเราไปตามปกตินะคะเขาอาจจะไม่ได้ช่วย back up อะไรคุณเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่เขาก็จะต้องศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็จะต้องแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นงานที่ชาวเมษทำอยู่แล้วอะคือแบบทำได้ไม่มีปัญหาแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างนะคะชาวเมษบางท่านในเดือนมกราคมมีเกณฑ์ของการได้งานใหม่ก็เป็นได้นะคะบางท่านเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนมกราคม 2568 นะคะแล้วก็เป็นเดือนที่แบบ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่มีทั้งความแบบกังวลใจเล็กน้อยแต่ว่างานสำเร็จดีมากเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะคะแบบ welcome สุดๆทุกคนแบบ welcome สุดๆคุณในขณะที่ชาวเมษอาจจะรู้สึกว่าแบบยังเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้แบบขอดูท่าทีไปก่อนแต่ในขณะที่คนรอบข้างเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะแต่เป็นชาวเมษเองที่แบบว่าอาจ จะแบบด้วยประสบการณ์ในชีวิตไงมันเลยทำให้แบบเหมือนเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะก็จะระวังคนมากขึ้นระวังตัวระวังใจมากขึ้นซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่าก็อย่าปิดตัวเองมากจนเกินไปนะคะก็รับฟังคำแนะนำความคิดเห็นของคนที่อยู่มาก่อนอะไรเงี้ยก็จะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นหัวหน้าอาจจะเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากมายนะ ต่อมาค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เมย์บอกไว้ว่าชาวเมษอาจจะไม่ได้มีการพบปะเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทหรือการเดินทางไกลเท่าไหร่ก็จริงอยู่แต่ว่าในเรื่องของการแบบ ชาวเมษบางท่านอาจจะมีแบบบินด่วนๆบินด่วนบินต่างประเทศด่วนแต่ว่าเดินทางตรงนั้นแล้วดีคือมันต้องเป็นแบบเดินทางไกลจริงๆนะต้องแบบเดินทางไกลเลยแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นการเดินทางที่แบบ เป็นการเดินทางที่ทำให้คุณมีความ พึงพอใจนะคะเป็นการเดินทางอาจจะบางท่านอาจจะเดินทางไปเยี่ยมญาติต่างประเทศหรือว่าญาติพี่น้องจากต่างประเทศเนี่ย จากต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยมาเยี่ยมคุณนะคะคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยู่ภาคใต้ก็แบบญาติพี่น้องที่อยู่ภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องแบบเป็นไฟล์บินอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่การโดยสารโดยแบบทางรถทางเรือนะคะส่วนใหญ่ก็จะ เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางแบบฉับพลันทันใดแล้วต้องเป็นการเดินทางไกลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็จะทำให้ชาวเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าบางทีมาแล้วแบบฉุกละหุกนึกออกไหมเดี๋ยวเตรียมตัวไม่ทันนะคะเดือนนี้ก็อาจจะมีแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ บุคคลในครอบครัวญาติพี่น้องอะไรแบบนี้หรือบางท่านมีเกณฑ์ของการ กลับจากต่างประเทศมาดูที่ดินมาดูผืนดินที่ตัวเองซื้อไว้ที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ เตรียมพร้อมได้เนาะ ต่อมาค่ะในเรื่องของ โชคลาภมีบอกไปแล้วนะคะแล้วก็เรื่องของอุปสรรคนะคะในเรือนภพอรินี่ขึ้นไพ่ Nine of Wands หรือว่าไพ่เก้าไม้นะคะอย่างที่บอกก็คือ ชาวเมษหลายๆท่านเนี่ยนะคะคือมือหนึ่งในตองอูและในการใช้ชีวิตนะคะประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างช่ำชองโชคโชนเพราะฉะนั้นอุปสรรคอะไรใดๆที่เข้ามาค่อนข้างจัดการได้แบบอยู่หมัดนะคะค่อนข้างที่จะจัดการได้ดีแล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆบางทีแบบในชีวิตแบบมันเป็นปัญหาเล็กๆที่ชาวเมษก็รู้สึกเบื่อเอือมระอาแต่ว่าก็ต้องรับมือแล้วก็แก้ได้นะคะปีนี้จะเป็นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ใกล้ที่จะ แบบเรียกว่าแบบ สำเร็จอะคือแก้ปัญหาตรงจุดนั้นให้สำเร็จนะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยบางท่านชาวเมษบางท่านเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมันมีเรื่องของ ระบบนะคะมันมีเรื่องของระบบหรือการสื่อสารกับลูกน้องบริวารเนี่ยนะคะแบบ เรียกว่าแบบเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวเมษรู้สึกว่า ปัญหาเนี้ยมันเจอมาเยอะมาบ่อยบ่อยซะจนแบบชาวเมษต้องหาวิธีแก้แล้วแก้สำเร็จแก้ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกเข้ามาบ้างประปรายในเดือนมกราคม 2568 นะคะภาพรวมในเดือนนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเมย์ให้คะแนนความปังนะคุณเอาไปเลย 90% นะคะเพราะว่าตั้งแต่ที่ทำนายมาเนี่ยพาแล้วไพ่ที่ขึ้นมาไม่ว่าจะเรือนภพกรรมะเรือนการงานนะคะไม่ว่าจะ Nine of Pentacles 9 เหรียญขึ้นมาในเรือนภพการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักขึ้นไพ่ Judgment เนี่ยนะคะชาวเมษดีมากๆอ่ะบอกเลยคือไม่มีอะไรเสียเลยไม่มีไพ่เสียขึ้นเลยเนาะแบบ มีแต่ตัวตนของเราเองนี่แหละค่ะที่กังวลกังวลกังวลไปล่วงหน้านะคะแม้กระทั่งใครที่โสดอยู่นะคะความรักก็จะแบบวิ่งเข้ามาหามันดีอะคุณนะคะทำให้คุณแบบเห็นมองโลกใหม่นะคะมี mindset ใหม่ได้เห็นมุมมองโลกใหม่ๆจากคนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเนาะหรือแม้กระทั่งใครที่คิดจะมีหุ้นส่วน partner เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีที่จะได้หุ้นส่วนใหม่ด้วยนะคะได้หุ้นส่วนได้ partner รายใหม่ได้ทำกิจการร่วมกันได้การดิวธุรกิจร่วมกันอย่างเงี้ยปังดีมากนะคะทำไปเลยเนาะให้กำลังใจชาวเมษทุกท่านนั้นคือจริงๆไพ่ขึ้นมาขนาดนี้ดิฉันจะอวยคุณ 100% เลยแหละนะคะดีครบรอบทุกด้านเลยแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวคือคุณขี้กังวลไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความละเอียดรอบคอบเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้ามีมากเกินไปจนกังวลเกินเหตุมันก็ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าบั่นทอนแล้วมันกลายเป็นความเครียดให้กับเราซะอย่างนั้นเองนะคะ เพราะนั้นดีทุกเรื่องนะคะ ก็ขออวยพรตั้งแต่เดือนแรกของปี 2568 ขอโทษค่ะ ตั้งแต่ปี 2568 ให้ดีอย่างนี้ไปทุกๆเดือนเลยละกันนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความสุขทุกๆท่านขอบคุณที่ตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ ดูโฆษณาไม่ข้ามคลิปของเมย์ด้วย เพราะว่าเป็นการสนับสนุนเมย์ทางอ้อมนะคะ แล้วพบ